สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น วันที่เราจะมาชำเม็ดผักหวานกันนะคะ นะคะช่วงนี้ก็ได้สิบกว่าวันแล้วค่ะสิบวันก็จะสั้นไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็สิบสามวันแล้วค่ะสำหรับที่เราจะชำผักหวานนะคะ เอาเม็ดผักหวานมาชำอันดับแรกเราก็คือเตรียมถังน้ำนะคะ ที่จะมาใส่เม็ดผักหวานที่มันงอกแล้วนะคะ อ่าเอา อ่า ที่กั้นแดดออกไปนะคะ เอา ใบมะพร้าวออกจากกองของเขานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ว่าจะยาวเท่าไหร่ เตรียมน้ำใส่กระมังไว้หรือใส่ถังก็ได้นะคะ น้ำอีกอันนึงที่เราจะ ใช้ก็คือโอ้วันนี้น้ำไหลค่อยจัง อ่า เปิดน้ำใส่นะคะ เปิดน้ำใส่ให้เขาเม็ดผักหวานที่เรา จะเก็บวันนี้นะคะ ต้องเปิดน้ำออกให้หมดก่อนนะคะ ล้างเม็ดผักหวานตรงนี้เอาทรายออกนะคะ เพื่อที่จะง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ เก็บเม็ดผักหวานตัวนี้นะคะ เนี่ย เขาจะง่ายนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ความยาวของเม็ดผักหวานอยู่ประมาณนี้สิบสามวันนะคะ แล้วก็เอาใส่ลงในน้ำค่ะ ล้างอย่างนี้นะคะ มันจะได้ไม่ช้ำนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ จะได้ไม่ช้ำเวลาเอาไปใส่นะคะ เนี่ยบางอันก็ยาวมากนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ยาวจริงๆนะคะ บางอันก็ยาว บางอันก็สั้นนะคะ ถ้าสิบวันก็สั้นเกินไป อันนี้ก็ยาวมากนะคะเนี่ย ยาวจริงๆ รากไม่ช้ำ เวลาไปชำก็จะง่ายค่ะ อันนี้ เพิ่งจะแตกค่ะ แต่ไม่ออกเยอะ แต่ก็ต้องเอานะคะ เพราะว่ามัน หงิกงอแล้วนะคะ เราวางไว้ใน ตัวนี้นะคะ ล่ะ แปลงนี้อยู่ที่สามร้อยเมตรนะคะ เปิดน้ำไว้นะคะ มันจะง่ายนะคะ แล้วค่อยไปชำใส่ในถุง ยาวมากค่ะตัวนี้ นะคะ กะแล้วก็ เกิน นะคะ อันนี้ยังไม่แตกนะคะ เริ่มจะแตกแล้ว แล้วก็เอามาเพาะไว้ใหม่ก่อนนะคะ นะคะ ยาวแล้วก็ใส่น้ำนะคะ คือถ้าเราไม่ใส่น้ำตัวนี้ มันก็จะทำให้รากที่ยาวๆนี่หักออกมา ผักหวานเขาเป็น พืชที่ หวงรากมากนะคะ ถ้ารากหักแล้วเขาจะไม่โตนะคะ ไปชำก็ยากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากวันนี้ น้ำประปามันไหลค่อยนะคะเราก็ต้องใช้วิธีการใหม่เอา น้ำเกลี่ยดินออกมาก่อนนะคะ เกลี่ยดินออกมาก่อนแล้วค่อย เทน้ำราดลงไปนะคะ นะคะเราจะต้องเกลี่ยดินออกมาก่อน เก็บอยู่ประมาณนี้นะคะ เตรียมถังน้ำมาแล้วค่ะ ไม่งั้น รากจะหักนะคะรากยาวๆนี่จะหัก กลัวรากเขาจะเสียหายนะคะ แล้วก็ แบบนี้นะคะเอา ราดไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บเอานะคะ ค่อยๆเก็บ เราก็จะเห็นแล้วอันไหนที่ยังไม่ออกนะคะเก็บไว้ก่อนนะคะอันไหนที่ยังไม่ออกอย่างเช่นตัวนี้ถ้าไม่ออกนะคะเราก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมา เอาใหม่วันหลังนะคะต่อไปอีกสักสองสามวันนะคะเนี่ยเราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะแล้วก็เอามาใส่ในน้ำไว้นะคะ ก็จะทำอยู่อย่างนี้จนกว่าจะหมดนะคะ เอาไปอย่างมากก็ทีละยี่สิบสามสิบเม็ดนะคะ เมื่อเราได้ เม็ดผักหวานออกมาแล้วนะคะอันดับแรกเราก็ต้องมารดน้ำดินที่เรา นะคะดินที่เราเตรียมไว้แล้วในถุงไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้เหล็กแหลมนะคะอันนี้คือเหล็กแหลมนะคะ ใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าบางถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้ตะเกียบก็ได้นะนะคะอันที่ใหญ่หน่อยนะคะแล้วก็ทิ่มลงไปนะคะทิ่มลงไปในรูอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นรูนะคะเวลาที่ เราจะใส่เม็ดผักหวานลงไปนะคะ ทิ่มลงไป ให้มันเป็นรูให้มันเป็น เพื่อที่จะรากเขาจะแทงลงไปได้นะคะนะคะ แทงลงไปอย่างนี้นะคะ แทงลงไปอย่างนี้นะคะเมื่อเราทิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำเม็ดผักหวานนะคะ นำเม็ดผักหวานนะคะที่เราแช่อยู่ใน ถังน้ำเนี่ยนะคะเอาขึ้นมานะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆเอาใส่ลงไปนะคะเสร็จแล้วก็บีบเข้าไปนะคะบีบเข้าไป อันที่หนึ่งนะคะ ที่สองก็ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปในรู แล้วก็บีบเข้าไปหน่อยนะคะ ให้รากเขาติดนะคะ อ่ะทิ้งไว้อยู่อย่างนี้ประมาณสักสิบวันก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้แล้วก็เป็นง่ายค่ะ เอาไปปลูกได้เลยนะคะสิบวันนะคะ อย่างนี้นะคะ มันก็ง่ายรากก็ไม่ช้ำค่ะอย่างเงี้ย ไม่หักด้วยนะคะ แล้วก็ ทิ่มรูไว้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ ทำให้เป็นเป็นรูลึกๆจนสุดเลยสิบวันรากเขาก็จะชำลงไป ถึง ก้นถุงเลยค่ะ แล้วก็ก็ สิบวันก็ปลูกได้นะคะ ปีนี้ก็กะว่ามีออเดอร์สั่งเข้ามาเป็นพันถุงแล้วค่ะ ก็จะ ถุงขายถุงละสิบบาทนะคะ กำไรก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะยุคโควิดนะคะ เพราะว่าเราซื้อเม็ดมาก็มาทำเองก็ตกประมาณเม็ดละสามบาทแล้วค่ะ แล้วก็ต้องมากรอกดินใส่ถุงนะคะ ได้กำไรก็นิดหน่อยค่ะ แต่ชอบที่จะปลูกค่ะ นี่ก็คือที่เพาะเสร็จแล้วนะคะ สามร้อยนะคะ สามร้อยสามสิบเมล็ดนะคะแล้วก็ไป เพาะไว้ ที่ออกรากมาจริงๆก็คือสามร้อยสิบนะคะเหลืออีกยี่สิบเมล็ดแตกและยังไม่ออกราก เสียไปหนึ่งลูกค่ะเสียไปหนึ่งเม็ดนะคะเน่าไปหนึ่งเม็ดนะคะ